รู้ไหมครับ แม้แต่เครื่องยนต์ที่อยู่ใต้ปีกเครื่องบินที่ท่านผู้ชมนั่งไปไหนมาไหนไปเที่ยวกันเนี่ยนะครับ คนผลิตเครื่องยนต์ยังเอาไม่รอดเลย เนี่ยปลดพนักงานถึง 2,500 คนแล้วครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย SCBX กลุ่มบริษัทเทคโนโลยีทางการเงินชั้นนำระดับภูมิภาค สบายกรุ๊ปกระจายโอกาสส่งต่อความสบาย ร่วมเป็นหนึ่งในครอบครัวสบาย คลิกสบายเทค .com
รู้ไหมครับ แม้แต่เครื่องยนต์ที่อยู่ใต้ปีกเครื่องบินที่ท่านผู้ชมนั่งไปไหนมาไหนไปเที่ยวกันเนี่ยนะครับ คนผลิตเครื่องยนต์ยังเอาไม่รอดเลย เนี่ยปลดพนักงานถึง 2,500 คนแล้วครับ ใครที่อยู่ในวงการของ อากาศยานอาจจะเป็นนักบิน แอร์โฮสเตสหรือว่าเป็น CEO อะไรก็แล้วแต่ หรือว่าเป็นเจ้าของสายการบินเนี่ยจะรู้จักดีครับว่าเครื่องยนต์ที่ใช้ในเครื่องบินเนี่ยมันจะมีผู้ผลิตระดับต้นๆเบอร์หนึ่งของโลกเนี่ยไม่กี่รายนะครับ เช่น Pratt & Whitney Rolls-Royce นะครับ แล้วก็จะมีอีกประมาณสัก 2-3 แบรนด์เนี่ยนะครับ แต่ Rolls-Royce นี่ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ของเครื่องยนต์ที่ใช้ในเครื่องบินเนี่ยนะครับมาเป็นอายุเวลานานมาก และส่วนใหญ่ก็จะผลิตให้กับ 2 แบรนด์ยักษ์ใหญ่ของเจ้าของเครื่องบินก็คือ Airbus กับ Boeing Airbus นี่ก็คือฝรั่งเศส Boeing นี่ก็คือสหรัฐอเมริกานะครับปรากฏว่าบริษัท Rolls-Royce เนี่ยนะครับพอเราพูดคำนี้คนส่วนใหญ่จะไม่นึกถึงหรอกว่าเป็นผู้ผลิตเครื่องยนต์ให้กับเครื่องบิน ส่วนใหญ่จะนึกถึงอะไรฮะรถหรู ราคา 30 ล้านนะฮะอย่างเมื่อเร็วๆนี้นะครับรถหรูเนี่ยนะครับถูกรถกระบะสายซิ่งเนี่ยนะฮะ All New เนี่ยชนท้ายเข้าไปค่าซ่อมบานตะไทยนี่ไม่รู้เรื่องเงียบหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ แต่ปรากฏว่า Rolls-Royce เนี่ยนะครับจริงอยู่ฮะชื่อ Rolls-Royce เนี่ยใช้ร่วมกัน ทั้ง Rolls-Royce ผลิตรถยนต์กับ Rolls-Royce ผลิตเครื่องยนต์ให้กับเครื่องบินนะครับจนกระทั่งถึงปี 1970 ก็แยก เด็ดขาดนะฮะและบริษัท Rolls-Royce ที่ผลิตรถยนต์ก็ใช้คำว่า Rolls-Royce Motor ส่วน Rolls-Royce ที่ผลิตเครื่องยนต์ให้กับเครื่องบินก็ใช้คำว่า Rolls-Royce เหมือนเดิมนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า Rolls-Royce เนี่ยนะครับประกาศปลดพนักงานเกิน 2,000 คนขึ้นไปในรอบ 5 ปี แสดงว่านับจากนี้ท่านผู้ชมนับไปเลยนะ24 25 26 27 28 พนักงานที่อยู่ในสายวิศวกรรมหรือทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการผลิตเครื่องยนต์ให้กับเครื่องบินเนี่ยนะครับจะต้องตกงานกันฮะ 2,000 คนใน 5 ปีข้างหน้านะครับโดยการปลดในแต่ละปีก็อาจจะไม่เท่ากันก็ได้นะปีนู้นปีไหนแล้วก็แต่ 5 ปีนี้ปลดอย่างเดียวเลยนะครับการปลดพนักงาน 2,000 ถึง 2,500 คนเนี่ยจะคิดเป็น 6% ของจำนวนพนักงานของบริษัทโรลส์-รอยซ์ที่ผลิตเครื่องยนต์ในเครื่องบินทั้งหมด 42,000 คนทั่วโลก ไม่ปลดแค่อังกฤษนะครับปลดทั่วโลกด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นฐานการผลิตของไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์ต่างๆของเจ้าเครื่องยนต์โรลส์-รอยซ์ที่อยู่ในเครื่องบินเนี่ยนะครับและมีฐานของการผลิตอยู่ทั่วโลกเนี่ยนะฮะ ตกงานครับนะฮะ ทูฟานเออร์จินบิลจิกชื่ออาจจะยากนิดหนึ่งฮะทูฟานเออร์จินบิจิกเนี่ยเป็นประธานเจ้าที่บริหารหรือ CEO ของบริษัท Rolls-Royce นะฮะออกมาให้เหตุผลครับว่าตอนนี้ ในฐานะเป็น CEO ตั้งแต่เมื่อมกราคมปีนี้จนถึงเนี่ยนะครับก็ประมาณได้ 7-8 เดือนเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาเข้ามาเพื่อต้องการสร้าง Rolls-Royce เนี่ยนะครับบริษัทที่ผลิตเครื่องยนต์ให้เครื่องบินเนี่ยมีความเหมาะสมและต้องมีความลงตัวในอนาคตที่สามารถอยู่ได้ด้วยนะครับการที่พูดอย่างนี้แสดงว่าต่อไปนี้บริษัท Rolls-Royce จะต้องกระชับการทำงานจะต้องกระชับสายการปฏิบัติงานจะต้องกระชับแผนกของแต่ละ องค์กรแต่ละสายงานเนี่ยให้มีความเครียดนะฮะเข้มข้นลดขั้นตอนลดระดับนะฮะเพื่อให้ทำงานได้เร็วขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่ากระชับสายงานนะครับและที่สุดก็จะทำให้ Rolls-Royce นี้เป็นองค์กรที่กลับมีประสิทธิภาพดั้งเดิมนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าแน่นอนนะครับ เราสามารถจะทำให้ผู้ที่เกี่ยวข้องกับบริษัท Rolls-Royce เนี่ยนะครับมีความรู้สึกเห็นดีเห็นงามไปด้วยกับการที่ตัดสินใจจะต้องลดต้นทุนครั้งใหญ่ขนาดนี้นะฮะ CEO ของ Rolls-Royce นะครับบอกว่ารูปแบบธุรกิจของ Rolls-Royce ในการผลิตเครื่องยนต์ให้กับเครื่องบินในปัจจุบันเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างจากคู่แข่งไม่กี่ราย คือต้องยอมรับว่ามันเป็นธุรกิจหรือมันเป็นอุตสาหกรรมที่ไม่ได้แบบว่า มีขนาดแบบหลายคนจะเข้ามาเล่นได้เราพูดอย่างนี้ดีกว่านะฮะเพราะมันมีบริษัทที่ผลิตเครื่องยนต์ให้กับอากาศยานเนี่ยอยู่ไม่เกิน 2-3 แบรนด์เท่านั้นในโลกใบนี้นะฮะอย่างที่บอกไปว่า Pratt & Whitney ก็อีกยี่ห้อหนึ่ง Rolls-Royce ก็อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับอันนี้เป็น2ยี่ห้อใหญ่เลยเนี่ยนะฮะแต่ว่าสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยตอนนี้ก็คือว่า ความสามารถในการแข่งขันของ Rolls-Royce เนี่ยมันน้อยกว่าคู่แข่งนี่คือ CEO คนใหม่เขาบอกนะครับและที่น่าสนใจก็คือว่าการสร้างเงินสดกระแสเงินสดของบริษัท Rolls-Royce ในขณะนี้อยู่ในระดับที่ไม่น่าพอใจ อาจจะมีเงินสดเข้ามาได้ก็แสดงว่าอะไรครับต้องขายดีถูกไหมฮะเก็บเงินได้ด้วยถูกไหมฮะแต่ถามว่าการที่ตัดสินใจปรับลดอย่างนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันเป็นผลพวงตั้งแต่ช่วงของวิกฤตโรคระบาดโควิด -19 ทำให้ทำไมฮะ สายการบินถูกยกเลิกการเดินทางถูกยกเลิกนะสายการบินต้องมีการลดต้นทุนปลดพนักงานสายการบินต้องมีการเอาเครื่องบินออกมาเลหลังขายสายการบินต้องเอาเครื่องบินที่มีทั้งแบบประเภทซื้อหรือเช่าซื้อก็ต้องตัดสินใจทบทวนปลดทุกสิ่งทุกอย่างออกไปหมดเลยนะฮะด้วยเหตุผลก็เพราะว่าธุรกิจการบินมันกลายเป็นศูนย์ในช่วง2ปีกว่าๆที่ผ่านมากระทบไปถึงไหนล่ะก็กระทบมาถึงผู้ผลิตอย่างเช่น Airbus กับ Boeing นะคำสั่งซื้อก็หายนะไอ้ที่ซื้ออยู่ในท่อก็ขอเลื่อนนะเพราะฉะนั้นก็แสดงว่าเครื่องยนต์ก็ไม่สามารถที่จะผลิตเข้าไปตามออเดอร์หรือคิวในการผลิตส่งมอบให้กับทั้ง Airbus หรือว่า Boeing นะก็ต้องกลับมาตรงที่ว่าเมื่อเครื่องบินขายไม่ได้เครื่องยนต์ของเครื่องบินก็จะต้องขายไม่ได้ไปอย่างแน่นอนนะครับนั่นเป็นเหตุผลหนึ่งที่เป็นผลมาจากในช่วงของ 2-3 ปีที่ผ่านมาและสภาวะเศรษฐกิจในขณะนี้จนถึงมองไป 5 ปีข้างหน้านี่เป็นสัญญาณที่มองชัดนะครับว่าขนาด CEO ของบริษัทที่ผลิตเครื่องยนต์อากาศยานชื่อดังระดับโลกเนี่ย ถึงกับลดต้นทุนในอีก 5 ปีข้างหน้าแสดงว่าสภาวะเศรษฐกิจใน 5 ปีข้างหน้านั้น ไม่ได้กลับมาอย่างที่หลายคนคิดว่าจะดีเหมือนเดิม หรืออาจจะฟื้นตัวได้ช้ากว่าเดิมที่คิดเอาไว้ซะด้วยซ้ำไปนะครับเพราะ 2,000 นะครับ 2,000 ถึง 2,500 คนที่จะตกงานคราวนี้เนี่ยนะครับจะเป็นทั้งพนักงานนะฮะในสายงานไหนบ้างนะครับ ก็จะเป็นทั้งพนักงานในส่วนที่เป็นวิศวะ โอ้โหวิศวะยังตกงานเลยคิดดูสิครับพนักงานที่อยู่ในแผนกความปลอดภัยของสินค้านะครับพนักงานที่อยู่ในมาตรฐานฝ่ายวิศวกรรมนะครับพวกนี้นะฮะนอกจากจะปลดแล้วจะถูกยุบรวมเข้าไปอยู่ในแผนกเดียวกัน และยังไม่พอครับพนักงานที่สนับสนุนการปฏิบัติงานหลังบ้านของบริษัทโรลส์-รอยซ์ก็ได้แก่ ฝ่ายบัญชีฝ่ายการเงินฝ่ายกฎหมายฝ่ายทรัพยากรบุคคลพวกนี้จะถูกปลดลดและยุบเข้ามาเป็นแผนกเดียวกันเห็นไหมครับ สัญญาณที่2คืออะไร แสดงว่าแม้แต่อาชีพวิศวะยังตกงานนะ สัญญาณต่อมาคืออะไรอาชีพที่เป็นฝ่ายสนับสนุนงานหลังบ้านของทุกองค์กรหมายถึงว่าเป็นแผนกขั้นพื้นฐานที่ต้องดูแลเกี่ยวกับเรื่องการเงินการบัญชีเอกสารฝ่ายทรัพยากรบุคคลตกงานครับเสี่ยงสูงกับการที่จะไม่มีงานทำใน5ปีข้างหน้านั่นหมายความว่ามีการนำเอาอะไรเข้ามาทดแทนฮะ เทคโนโลยีบางอย่างและในส่วนของ5ปีข้างหน้าคืออะไรครับบริษัทชั้นนำยังคงรัดเข็มขัดตัดค่าใช้จ่าย นี่เป็นสัญญาณที่มองได้เห็นชัดเจนนะครับโรลส์-รอยซ์เองก็ยอมรับนะครับว่าในรอบปีที่ผ่านมาเป็นช่วงที่เศรษฐกิจเริ่มเปิดศักยภาพการบินเริ่มฟื้นตัวเนี่ยนะครับราคาหุ้นของโรลส์-รอยซ์ในปีที่แล้วถือว่าหวือหวานะดีด้วยเพิ่มขึ้นถึง 200% แต่กระนั้นก็ตามครับยังทำให้โรลส์-รอยซ์มองว่าความสามารถในการสร้างเงินสดการแข่งขันกับคู่แข่งไม่ได้ไปไหนไกลเลยนะฮะก็เลยทำให้ต้องมีการปลดพนักงานเกิดขึ้นนะครับ